จะแนะนำวิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกไม่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็คือการอยู่กับความจริงนะคะยอมรับความจริงมิจฉาชีพจะเลือกผู้หญิงที่อายุเยอะ เพราะผู้หญิงเหล่านี้ค่อนข้างจะมีความมั่นคงทางการเงินและก็การงานแล้วก็ จะไม่ได้ซีเรียสว่าคู่ตัวเองน่ะจะต้องเป็นยังไง เพราะเป็นวัยที่แบบว่าเหมือนมีความพร้อมละแค่หาเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอยากจะมีคู่ชีวิตที่แบบว่า ไปเที่ยวด้วยกันไม่ใช่วัยที่สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วไงมันเป็นวัยที่แบบว่ากินเที่ยวไปโน่นไปนี่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องคบกันอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนนะคะอาจจะแบบว่าอยู่กันได้ชั่วคราวแล้วก็ เลิกกันไปก็ไม่ได้เจ็บใจไม่ได้เสียใจแล้วในวัยนี้นะคะมันเป็นวัยที่เราเข้าใจชีวิตแล้วเราเข้าใจความพลัดพรากละจะไม่มีการอกหักรักคุดอะไรเหมือนวัยสาวๆนะคะ ดังนั้นมิจฉาชีพก็จะเลือกผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะเขาก็จะ เป็นทุกอย่างที่เราอยากให้เป็นแล้วเขาจะ ตามคุณเลยนะเพราะว่าเขาก็ต้องมีการติวมีการตอบ ข้อโต้แย้ง เหมือนเราขายประกันนี่เหมือนกันนะคะมิจฉาชีพเขาก็อัปเกรดตัวเองพัฒนาตัวเองทุกวันนะคะแล้วโลกแห่งไซเบอร์โลกแห่งออนไลน์เพื่อนๆไม่สามารถที่จะ หนีพ้นมิจฉาชีพได้มีวิธีหนึ่งที่จะป้องกันได้คือการมีสตินะคะ อย่างข้าเจ้าเนี่ยทุกๆครั้งที่ข้าเจ้าส่องกระจกอ่ะข้าเจ้าจะมีสติขึ้นมาทันทีเพราะว่า ถ้าไม่ใช้ฟิลเตอร์เนี่ยหน้าตาข้าเจ้ามันไม่ได้สวยงามแบบนี้เพราะว่ามันดูแก่มากแล้วตามวัยนะคะ แล้วที่สำคัญคือเราต้องไปแบบ ทำการบ้านไปวิจัย <laughs> ไปพิสูจน์ค่ะพิสูจน์ว่าจริงไหมก็คืออย่างข้าเจ้าเนี่ย เป็นตัวแทนประกันก็จะต้องออกไปเจอพบปะผู้คนเยอะค่ะมากหน้าหลายตาเจอผู้ชายเยอะหลายระดับด้วยนะคะไม่มีคนเข้ามาจีบนะคะไม่มีเลยค่ะ มันก็จะ confirm ได้นะคะว่า เป็นไปไม่ได้หรอกที่ผู้ชายในออนไลน์ที่ไม่รู้จักเราเลยเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยดูดีขนาดนั้นอะ จะมาจีบเราเป็น เมีย <laughs> เป็นภรรยาเป็นแฟนมาหลงรักเรา fall in love เพราะว่าขนาดคนตัวเป็นๆที่ข้าเจ้าไปเจอค่ะยังไม่มีใครมาจีบข้าเจ้าเลยนะคะแล้วข้าเจ้าก็ใช้ชีวิตเดินทางไปหลายประเทศด้วยมันไม่มีคนมาจีบอันนี้ก็ confirm แล้วว่า เราอะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนมาจีบ อันนี้ก็จะทำให้เรามีสติ นะคะ ไม่หลงกลไม่หลงคารมของมิจฉาชีพนะคะแต่เราก็เป็นเพื่อนคุยมันอบอุ่นอะเพราะพวกนี้เขาจะมีคารมคำหวานที่แบบหล่อเลี้ยงใจเรา แล้วก็เรามีปัญหามีอะไรเขาก็จะอยู่เคียงข้างเราอย่างเงี้ยแต่สักพักหนึ่งอะมันก็เป็นงานของเขาเนาะเขาจะเริ่มทำงานละก็คือ จะให้คุณกดลิงก์นู่นลิงก์นี่คุณอย่าไปกดนะคะ คุณอยากจะสอบถามลิงก์อะไรคุณสามารถที่จะ search ใน App Store ในอะไรที่ App Store ของ iPhone iPad มันค่อนข้างจะปลอดภัยเนาะมันกรองให้เราระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ ถ้าคุณอยากจะสมัครนู่นคุณไป แล้วก็ถ้าคุณ รู้จักสถานที่คุณไปถึงสถานที่เลย อย่าไปกดลิงก์กดอะไรนะคะ เพราะว่าเขาจะแบบคุยอะคุยแบบว่าโอ้ได้รายได้ดีอย่างง้นเนี่ยลงเท่านี้ 2 ปีได้เป็น 5 ล้าน 10 ล้านอะไรเนี่ย แต่คุณต้องมีสติว่าถ้ารายได้มันดีอย่างนั้นนะเจ้าสัว CP มันฉลาดกว่ามึง มันฉลาดกว่าเรา เจ้าสัว CP นักธุรกิจระดับโลก พวกวอร์เรน บัฟเฟตต์พวกบิลเกตพวกเนี้ยมันมาเอาไปแล้ว ถ้าอะไรที่แบบว่ามันหาเงินง่ายขนาดนั้นนะคะ นี่ก็คือการฝึกสติก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ ถ้า อีกวิธีหนึ่งคือเอารูป search ใน Google ค่ะ ถ้าเป็นมิจฉาชีพที่ทำงานประจำเนี่ย มันจะมี record อยู่ใน แล้วก็ในโปรแกรมเว็บ scammer มันก็จะบอก แล้วก็ถ้าเรา search รูปเราจะรู้ว่าเขาเอารูปใครมาเป็นโปรไฟล์ด้วยนะคะ พิสูจน์ได้ค่ะ